วันนี้จะมาเล่น map Tycoon ใน Roblox map River Tycoon map River Tycoon ว้าว หน้าใครอ่ะ
It ain't that bad.
เปิดประตูก่อน มา
Do they know we got the film crew on board?
กำลังเบง
กำลังเดินออก ไหนดูดิ อุ้ยออกมาก้อนหนึ่ง สองก้อน
เดี๋ยวจะเบง
โอเคโอเค จะเบ่งจะเบ่งแน่เลย
เล่น map obby ง่าย โคตรง่าย เดี๋ยวมึงเจอ map ที่ยากที่สุดในโลก ออก ติดเกาะลาบูบู ไทยคืออะไร ไทยประเทศไทย ประเทศชาติไทยรวม เอาอันนี้ได้ไหม ยาครับ เสร็จแล้วครับ ได้ รับ ยาย ยาย
ว่าไง
100 บาทคืออะไร
ฮะ อะไร
เราอยู่เมืองไทย
แล้วทำไม แล้วยายทำไม
ในโรบอกมันทำว่าเราอยู่เมืองไทย นี่คืออะไร
อุ้ยก้อนเบลอเลยพอยัง หายปวดยัง พอยัง พอยังหายปวดยัง
พอแล้ว
ยายถามหายปวดยัง
พอแล้ว
อ่ะพอแล้ว ไปขึ้นอาบน้ำข้างบนเลย
แบบนั้นฮะ ทิปมิสเตอร์กรีน โอ้โห และนี่คือ skin บีเตอร์กรีน
อืม
บีเตอร์มีดของแท้ skin มิสเตอร์กรีน
อืม ไปขึ้นข้างบนเลยโทรศัพท์ใครโทรศัพท์คุณเหรอ ของใครเนี่ย
ก็กล่องไม่ได้
ของพ่อของ
ก็เป็น วันนี้จะมาเที่ยว ของพ่อ วันนี้จะมาเที่ยวตัง เที่ยวไกล ไปไกลไม่ได้แล้ว หมดแมปแล้วอ่ะ เมืองไทยเป็นแมปอ่ะ
วชิรวิน
ยังไม่อยากเล่น
วชิรวิน
ยังไม่อยากอาบ
ข้างบน
เดี๋ยวดูของยายเดี๋ยว
ขึ้นข้างบนเอาให้พ่อก่อนลูกมาเร็ว วชิรวิน เอาเมงก่อนทีนึงเอาเมงก่อนทีนึงโอ้ยเอาเมงก่อนดิเล่นกับพ่อได้ไหมพ่อเอาเมงเลยรอ มันอีกทีอีกทีอีกทีโอ้ยหอมเอาวันนี้
ถ้ามันเป็นคนดี
หอมเมง เรียนฉลาดฉลาดฉลาดนะโอ้ยสระผมนะจ๊ะ
เป็นคนดีคืออะไร